สำหรับประเด็นหวยเกษียณนะครับ เราก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้คนสูงอายุคนที่เกษียณแล้วมีรายได้ แล้วก็คนที่เป็นการส่งเสริมการออมให้กับประชาชนคนไทยเป็นเรื่องที่ดี แต่สำหรับสมาคมคนพิการเนี่ยเรามองว่า ประเทศไทยมันถึงเวลาหรือยังที่ต้องเข้าไปสู่ประเทศแห่งอบายมุข ออกหวยกันเดือนละสี่ครั้ง แล้วก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นทำไมไม่ออกมันทุกวันหรือเดือนละสามครั้งอาทิตย์ละสามครั้งไปเลยนะครับ อันประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองทีนี้ว่าเมื่อหวยนี้ออกมาแล้วเนี่ยรัฐ มีหน้าที่ต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนทำให้คนทุกกลุ่มอยู่ได้ และวันนี้นโยบายหวยเกษียณเนี่ยจะทำให้กระทบกับคนพิการผู้ค้าสลากแล้วก็ชาวไร่ชาวนาที่เขายังอาชีพยังชีพด้วยอาชีพนี้เขาจะอยู่ยังไงนะครับ วันนี้สิ่งที่เอามาคุยและออกมาเรียกร้องคือวันนี้รัฐจะต้องหาจุดร่วม ที่จะทำให้ ลอตเตอรี่ กับ หวยเกษียณไปร่วมกันได้ ให้ไม่กระทบซึ่งกันและกัน ถ้าเรามองไปว่าเราอยากจะไปดูแลคนสูงอายุ เมื่อเกษียณ แล้วคนพิการระหว่างทางที่กำลังเดินที่กำลังใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย ต้องเรียกว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก ด้วยระยะเวลาเนี่ยหวยเกษียณออกทุกอาทิตย์ แล้วลอตเตอรี่ออกสองอาทิตย์นะครับ เราจะอยู่ยังไง รัฐมองไว้หรือยัง รัฐหาทางออกไปให้เราหรือยัง วิงวอนนะครับ เห็นใจคนพิการที่ต้อง ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบากด้วยครับ ขอบคุณครับ